สวัสดีชาวแฟนดอมค่ะ แนนนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราได้ต้อนรับน้องปลื้มปุริมเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นแนนขอให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ กดหัวเราะก็ได้นะคะ ส่งดาวก็ได้แต่ว่าห้ามกดโกรธ <laughs> แล้วก็อย่าลืมใส่ #EFM FANDOM Live X ปลื้มด้วยนะคะเดี๋ยวแนนแชร์พร้อมๆกับทุกคนเลย EFM FANDOM Live X ปลื้ม เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันกับน้องปลื้มแล้วก็หนึ่งซิงเกิลจากโปรเจกต์ Boys Don't Cry นะคะ ที่มีชื่อว่า เพลงยังรักกันอยู่ไหมนะคะ ขอเชิญน้องปลื้มขึ้นมาเลยค่ะคุณปลื้มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ หล่อมาก ออร่ามา
โอ้ย
ก วันนี้ตื่นกี่โมงคะปลื้ม
วันนี้ตื่นประมาณ9 โมงครับผม ไม่เช้ามากไม่เช้ามาก
ตื่นมาทำอะไรบ้างตอนเช้า
ก็เนี่ย อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็แต่งตัวเตรียมตัวมาไลฟ์ที่นี่เลยครับผม
โอเคหนูอาบน้ำทุกวันไหม
มาโปรโมท ทุกวัน <laughs> ทุกวัน ทุกวันนะครับทุกวันนะครับ
เก่งมากค่ะ <laughs> โอเค ช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่ปื้มทำเป็นพิเศษบ้าง ทำบ่อย
ทำบ่อยๆจริงๆแล้วช่วงนี้มันไปไหนไม่ค่อยได้มากอะจริงๆผมฟังเพลงแล้วก็แต่งเพลงไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มีเล่นหุ้นด้วยใช่
ๆ ว้าว ว้าว ปลื้มเทรดเดอร์
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออ โอเคอะพูดถึงเรื่องเพลงค่ะ วันนี้น้องมาพร้อมกับซิงเกิลจากโปรเจกต์ Boys Don't Cry เป็นหนึ่งตัวแทนของความอ่อนไหวของผู้ชายทั้ง9คน ในมุมของปลื้มเนี่ยเป็นความอ่อนไหว
ครับ
ความอ่อนแอในรูปแบบไหนคะ
ของผมเป็นความอ่อนไหวในรูปแบบของความ ไม่มั่นใจความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ครับผมเพราะว่า
อืม
ในตัวเพลงเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่อง เพลงชื่อว่ายังรักกันอยู่ไหมใช่ไหมครับคือมันจะพูดถึง
ค่ะ
ความไม่แน่ใจของคนสองคนในความสัมพันธ์ที่มันผ่านระยะเวลาไปประมาณนึงจนความรักมันถึงจุดอิ่มตัวอะไรเงี้ยบางคนอาจจะ ละเลยหรือไม่ได้ใส่ใจเหมือนกับตอนแรกๆที่เราจีบกันใหม่ๆทำให้อีกฝั่งนึงอ่ะ เคยได้รับสิ่งเหล่านั้นตอนนี้มันถูกละเลยแล้วมันไม่มีแล้วอ่ะจะทำให้เขารู้สึกว่า
อืม
ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเขายังรักเราอยู่ไหมอะไรเป็นประมาณเนี้ยครับใช่ใช่
อ่าก็เป็นความอ่อนไหวอ่อนแอในมุมนี้ที่ฉันอยากรู้ว่าในโปรเจกต์
ใช่
Boys Don't Cry อ่ะเขา เหมือนเขาแบ่ง topic ของความอ่อนไหวยังไงคะหมายถึงว่าเอา9คนมารวมกันแล้วก็ให้แต่ละคนลองเสนอมาเลยว่าตัวเองอยากนำเสนอในมุมไหนหรือเขามี topic เลยว่าโอเคของปื้มต้องเป็นมุมนี้ ของคริสต้องเป็นมุมนี้
ไม่ครับเขาเปิดเลยว่าให้แต่ละคนนะเสนอมาเลยว่าแต่ละคนเป็นแบบ
มันเป็นแบบไหนคะ
มุมของผู้ชายที่ปกติอ่ะเราจะชอบคิดว่าผู้ชายเขาไม่ร้องไห้นะผู้ชายต้องเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะโปรเจกต์เนี้ยมันจะสื่อให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆเป็นผู้ชายมันไม่ได้เข้มแข็งตลอดเวลานะบางทีแบบผู้ชายก็เสียใจบางทีแบบเราก็ร้องไห้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนอาจจะมีความ sensitive ที่ไม่เหมือนกันใน9เพลงอะไรเงี้ยครับก็แต่ละคนบางคนอาจจะแบบ แค่ แบบรู้สึกเจ็บแต่ไม่พูดออกไปแล้วบางคนก็เก็บความรู้สึกบางคนก็อย่างผมก็เป็นความแบบไม่แน่ใจแต่จะถามไปแล้วจะเจ็บหรือเปล่ามันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ก็
อืม
แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความเซนซิทีฟของ คนแต่ละคนครับผมใช่ใช่
คือมันมีความอึมครึมอยู่ในเพลงของปลื้มเนอะ
ใช่ใช่ครับมันมีความอึมครึมใช่ใช่
ค่ะแล้ว ในฐานะที่เราอ่ะเหมือนเป็นคนโยนไอเดียนี้ไปเองอ่ะแปลว่าความรู้สึกแบบนี้มันก็ต้องเคยเกิดขึ้นกับเราใช่ไหมคะ
เคยเกิดครับเคยเกิดคือผมรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันสามารถที่จะทัชใครหลายๆคนได้มากเพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาเราแบบว่า จะไปจีบใครหรือก่อนเราคบกันอะไรเงี้ยฮะเราต้องแบบพยายามจีบใช่ไหมพอพยายามจีบเราก็ต้องพยายามที่จะสร้างความประทับใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ย สร้างแบบทุกอย่างให้เขาประทับใจเพื่อที่เขาจะได้รักเราเพื่อที่เราจะได้คบกันอะไรเงี้ยพอ
อืม
ระยะเวลามันผ่านไปพอมันถึงแบบจุดอิ่มตัวของความสัมพันธ์หรือพอเราได้คบกันแล้วอะไรเงี้ยบางทีเราเรียกว่าช่วงหมดโปรโมชั่นอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ได้แบบ
อืม
ใส่ใจเขาเหมือนเดิมหรือบางทีเราละเลยกันไปอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบก็เขาก็อยู่ไปเพราะว่าอยู่คบกันเป็นแฟนแล้วนี่ก็อยู่ไปอะไรเงี้ยแต่อีกคน
อืม อืมอืม
เขายังติดหรือว่ายังประทับใจกับ first impression แรกที่ได้จากเราอะไรเงี้ยหรือว่าได้จากแบบ ตอนที่ยังจีบกันใหม่ๆมันยังหวานอยู่ตอนนี้มันแบบจืดชืดไปแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าแบบนี้มันเรียกเปลี่ยนไปไหมแบบนี้เขายังรักเราเหมือนเดิมไหมมันก็จะเริ่มไม่แน่ใจอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
อืมอาจจะมีความรู้สึกว่าพออยู่ๆไปความรักเรามันยังเท่ากันอยู่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่คืออีกคนนึงอ่ะเขายังรู้สึกมากเท่าเดิมเพราะว่าเขาเคยได้รับอะไรเงี้ยแต่อีกคนนึงอาจ
อืม
จะแบบมันพอมันละเลยไปอีกคนนึงก็จะรู้สึกว่าอ้าวหายไปแล้วส่วนที่เขาเคยได้อะไรเงี้ยใช่ครับ
อืมอืมพูดถึงเนื้อร้องเพลงนี้ค่ะเห็นว่าปลื้มเองก็มีส่วนในการช่วยเขียนด้วย
ใช่ครับมีส่วน
ช่วยเขียนกับใครคะคุณ
ช่วยเขียนกับเพื่อนที่เชียงใหม่ชื่อว่าจิมมี่บารมีแจ่มผลครับผมก็เราทำด้วยกันเพราะว่าตอนแรกอะเราเป็นช่วงปิดเป็นโควิดเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีก่อนแล้วเราก็ร้องเพลง cover ด้วยกันครับตอนแรกจิมมี่จะเป็นคนร้องหลักแล้วผมก็จะเป็นคน
อืม
ร้องประสานไปอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องไปเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่า เออ เราไม่อยากที่จะร้อง cover แล้วอะไรเงี้ยเราอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาลองแต่งเพลงกันดีไหมอะไรเงี้ยแต่งเพลงให้เป็นเพลงของเราที่เราจะได้ร้องเองแบบไม่ต้อง
มีเพลง
cover อะไรเงี้ยก็เลยแบบเริ่มแต่งเพลงขึ้นมาอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
อืม ค่ะ คราวนี้พอแบบเราเขียนเพลงแล้วอ่ะมันจะต้องมี ท่อนหนึ่งที่เราเขียนออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแกฉันคิดท่อนนี้ได้ยังไงมันดีมากอ่ะของปื้มมีไหมท่อนไหน
จริงๆ จริงๆอะผมรู้สึกว่า แทบทุกท่อนเลยนะแต่ว่าเพลงเนี้ยถามว่า detail อ่ะมันไม่ได้ลึกมากเพลงมันจะวนๆเพลงมันจะวนๆมันจะไม่แน่ใจว่าเฮ้ยยังเหมือนเดิมอยู่ไหมยังรักกันอยู่ไหมเพลงมันเนี่ยตั้งแต่ท่อนแรกเลยผมก็จะเล่ามาเลยว่าเฮ้ยวันเวลาผ่านไปอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ใช่มันก็แบบไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเลยเมื่อก่อนเรายังเคยแบบดีกันกว่านี้ใกล้กันกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าตอนนี้มันแบบรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแต่รู้สึกไกลกันเหลือเกินอะไรเงี้ยมันจะก็เลยเกิดเป็นคำถามต่างๆแล้วมันก็จะถามแบบ
เออ ค่ะ อืม
ถามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือมันจะมีท่อนอ๋อท่อนที่มันฮิตมากก็คือท่อนบิดระหว่างไปฮุกสุดท้ายอะไรเงี้ยคือจะบอกประมาณว่าแบบ
อืม
ถ้าเกิดว่ายังรักกันนะช่วยให้ความสัมพันธ์ช่วยบอกให้รู้หน่อยอะไรเงี้ยให้ความสำคัญได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่ปล่อยให้แบบ
อืม
เหงาเดียวดายอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยเห็นฉันมีค่าบ้าง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เออแต่พี่แนนดูแล้วมันเหมือนกับ ทุกๆประโยคมันเป็นประโยคที่อยู่ในใจของคนที่อยู่ในสถานะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นทั้ง เป็นทั้งความรู้สึกเป็นทั้งคำถามแล้วก็เอามารวมกันเป็นเพลงนี้เพลงนี้ได้ใครมาช่วยเบื้องหลังบ้างคะใครมา produce ให้
Produce เป็นพี่ป๊อต Murder Dog ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อตมากๆเลยที่โอ้โหเขาแบบเขาอยู่ในวงการเพลงมานานแล้วก็ให้เกียรติแบบ มา <laughs> มาทำกับเด็ก no name ที่แบบไม่ได้มีโปรไฟล์อะไรมาก่อนอะไรเงี้ยก็ได้
โอ้ยไม่โนเนม
<laughs> หมายถึงว่าในด้านดนตรีในด้านเพลงอะไรเงี้ยเราไม่เคยแบบอันนี้เป็นเพลงแรกที่เราลงมาทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเขา ที่ ผมปรับแก้เพลงนี้มาค่อนข้าง จะเยอะอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกอะผมก็รู้สึกว่าเฮ้พี่ป๊อตเขาจะแบบโอเคหรือเปล่านะเขาจะแบบ หาว่าเราเยอะหรือเปล่าเพราะว่าผมอะตอนแรกผมแต่งเพลงนี้มาใช่ไหมครับผมก็
อืม
แต่งมาแล้วเราก็อัดไปแล้วรอบนึงรอบแรกที่เราอัดไป เราอัดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอากลับมาฟังแล้วเรารู้สึกว่า มันยังไม่ดีแบบว่ามันยังไม่โดนใจเราอะไรเงี้ยเรายังไม่พอใจกับมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเรา อยากอัดใหม่เราอยากทำใหม่แต่เราก็แบบกล้าๆกลัวๆแล้วเฮ้ยเขาทำมาให้เสร็จเลยนะพี่ป๊อตทีมพี่ป๊อตเขาทำแบบทั้งดนตรีทำดนตรีมาอัดมาให้เสร็จเป็นแบบ master เลยเป็นอันเนี้ยแต่ผมมารู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากได้อีกแล้วผมก็กลัวว่า เฮ้ยแต่พี่ป๊อตเขาระดับตำนานเลยนะเราไปเยอะกับเขามันจะแบบ ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะผมก็ตัดสินใจไลน์ไปหาผู้ช่วยเขาชื่อพี่จิมมี่เหมือนกันก็คือไปหาผู้ช่วยเขาว่าแบบพี่ผมอยาก
เออ อืม
เออร้องใหม่ได้ไหมแบบอยากแก้อะไรเงี้ยพี่คิมมี่ก็ตอบกลับมาว่า
อืม
เอาไปฟังเอาเวอร์ชันนี้ไปฟังอีกสัก10 รอบให้มันเข้าหูก่อน <laughs> แล้วผมก็ไปฟัง10 รอบให้มันเข้าหูใช่ไหมพอฟังไปฟังมาผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยเบื่อเพลงตัวเอง <laughs> ใช่ผมรู้สึกว่า <laughs> คือเขาทำมาหมดแล้วอ่ะแต่ผมก็ฟัง10 รอบอะผมก็นั่งฟังแล้วผมก็เลยเฮ้ยเบื่อเพลงตัวเองเบื่อเพลงตัวเองว่ะ ผมรู้สึกว่าแบบ น่าเบื่อผมก็เลยเริ่ม แกะใหม่แกะใหม่คือผมรื้อข้างหลังหมดเลยผมยังไม่ได้ไปถามพวกพี่ๆเขานะว่าผมสามารถทำอะไรได้ไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่า
เออ
โอเค10 รอบแล้วเบื่อ ผมไปแกะใหม่
<laughs>
ผมเลยแกะเพลงข้างหลังใหม่หมดแล้วก็
เออ
ผมคิดแล้วว่าผมจะยืดดนตรีออกแล้วผมก็จะแบบ ร้องใหม่ร้องส่วนไหนจะประสานแบบไหนจะ
เออ
ad-lib แบบไหนอะไรเงี้ยคือเราแก้
ค่ะ เออ
ข้างหลังใหม่หมดเพราะเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่ออะไรเงี้ย เราก็เลยไปบอกผู้ช่วยพี่ป๊อตเหมือนเดิมว่า ขอยืดดนตรีได้ไหม ผมก็ขอยืดดนตรีได้ไหมเขาก็บอกว่าเอ้ยดนตรีมันก็ทำมาแล้วนะเราเอาดนตรีนี้ไหมแล้วเราแบบ
อืม
เดี๋ยวไปยืดเอาตอนแบบเล่นสดอะไรเงี้ยเป็นแบบ
เออเขาพยายามกล่อมเราแหละ
แฟนที่แบบแล้ว จะได้แบบเป็นตัวเองอะไรเงี้ยแล้ว
เออ
เราก็แบบกล้าๆกลัวๆเราก็บอกไปเลยว่า ยืดแบบไม่ต้องเล่นสดได้ไหมครับยืดเลย <laughs> แบบทำข้างหลังใหม่ให้หมดเลยแล้วผมจะร้องใหม่แล้วก็แบบ
ยืน ดีมาก
ทำทุกอย่าง
นี่มันคือเพลงของเรา
ใช่ใช่ผมรู้สึกว่า
เราก็ต้อง เราก็ต้องแบบเออแต่พี่ชอบนะที่ปื้มบอกว่าก็ไปฟังตามที่พี่บอกนะครับเราก็รู้สึกว่าก็ยังเบื่ออยู่ <laughs> ฟังตั้ง10 รอบแล้วก็เบื่อ
รู้สึกว่าน่าเบื่อรู้สึกว่าโหแล้วก็คือตอนเราแต่งแรกๆเราจะดูไม่ออกนะเพราะเราจะรู้สึกสนุกกับมัน
เออ อืม
เราจะรู้สึกว่ามันสนุกแล้วมันเป็นความภาคภูมิใจของเราอะไรเงี้ยแต่พอมันฟังไปเรื่อยๆเราอยู่กับมันเรื่อยๆอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันดีได้กว่านี้มันคือยิ่งไปได้กว่านี้อะไรเงี้ยเราก็เลยไปบอกเขาว่าโอเคสุดท้ายแล้วเราขอใหม่ซึ่งพี่ป๊อตอ่ะเขาก็แบบใจดีมากๆสุดท้ายเขาไม่ว่าผมเลยสักคำหรือบางทีอาจจะว่าในใจ
ค่ะ เออเออแต่ว่าสุดท้าย อืม อืม
<laughs> เราไม่รู้หรอกแต่ว่าคือเขาไม่ว่าออกมาเลยแล้วคือเขาแบบยินดีเพราะเขาพูดกับผมคำนึงว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงของเราแล้วพี่ป๊อตอะอยากให้ผม happy กับมันมากที่สุดอยากให้ผมแบบอยากให้มันออกมาดีมากที่สุดอ่ะอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อตมากที่ยอมตามใจผมที่ยอมให้ผมแก้ยอมให้ผมเปลี่ยนส่วนดนตรียอมทุกอย่างอะไรเงี้ยครับก็ต้องเป็นโชคดีของผม
เราว่าพี่ป๊อต
ใช่
เข้าใจแหละเพราะว่าพี่ป๊อตก็เป็นคนทำเพลงเหมือนกันเนาะเออนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่
ใช่เข้าใจ
น้องไม่เบื่อแล้ว <laughs> แล้วก็ชอบเพลงตัวเอง
ใช่ไม่เบื่อไม่เบื่อ อันนี้ไม่เบื่อ
แล้วก็ได้ปล่อยออกไปให้เพลงมันทำงานให้คนที่เป็น แฟนเพลงของน้องเนี่ยแล้วก็เขาก็มาดู MV แล้วเขาก็มีคอมเมนต์ที่ดีมากมายได้เข้าไปอ่านบ้างไหมคะ
อ่านครับผมก็ผมดีใจมากนะคือต้องอันนี้ต้องขอบคุณอีกคนหนึ่งคือขอบคุณพี่แก้วฉัตรแก้วนะครับที่ทำ MV ออกมาได้ดีมากอ่ะคือมันเกินคาดผมมากคือผมเป็นคนมีความ เชื่อตลอดว่าคนดู MV บางทีก็ไม่ได้ดู MV หรอกอ่ะบางทีแบบฟังเพลงไปแล้วไม่ได้ตั้งใจจะดู
อืม
MV ก็แค่เปิดเพลงฟังไปอะไรเงี้ยบางทีแบบ เพลงแบบ MV มันไม่ได้ส่งมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า MV อันนี้มันเป็น MV ที่ แบบส่งให้เพลงผมดีขึ้นมากจริงๆอ่ะคือถ้าไม่มี MV นี้ออกมา
อื ม
เพลงก็จะไม่ได้ถูกส่งไม่ได้ทำให้คนอินได้มากขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้ทำให้คน
เหมือน MV มันช่วยเติมเต็มให้เพลงมันทำงานได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ใช่มันเติมเต็มมาก ใช่ครับ
มีปุยเมฆเป็นนางเอกแล้วก็เป็น top comment บอกว่าหมดทิชชู่ไป8กล่องขอบคุณทุกคนที่ชอบนะคะ มันเศร้ามากเลยเหรอปื้มวันบรรยากาศวันถ่ายทำเป็นยังไงอ่ะเราร้องไห้จนแบบปวดตาเลยไหม
คือในเรื่องนะครับตอนแรกเราไม่ได้คิดว่า มันจะออกมาเป็นแนวนี้แต่ว่าพอพี่แก้วเขาส่งพล็อตมาผมว้าวมากเพราะว่ามันเกินที่ผมจินตนาการผมแค่คิดว่า
อืม
มันคือความสัมพันธ์และมันคือเหมือนกับการที่เรา เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเหมือนกับการที่เราทำอะไรไปแล้วเขาก็ไม่เห็นค่าเราอะไรเงี้ย
อืม
แต่ พี่แก้วเขาตีความออกมาว่าอ่ะในเมื่อไม่เห็นเราอ่ะเราก็กลายเป็นอากาศไปเลย คือผมกลายเป็นอากาศตอนแรกๆอ่ะคนดูจะคิดว่าเว้ยทำไมหมอปุยทำแบบนี้กับเราทำไมหมอปุยเขาไม่ใส่ใจเราเลยไม่สนใจเราเลยเราทำดีทุกอย่างเลยนะแต่ว่าเฉลยตอนสุดท้ายก็คือผมมาตายไปตั้งนานแล้วแล้วผมมาเป็นแค่วิญญาณที่ยังอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยผมทำอะไรให้ไปก็
อืม โอ้ย
เขาก็ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเราเป็นอากาศเราไม่เคยมีตัวตนอยู่อีกแล้วเราตายไปแล้วจากชีวิตเขาอะไรประมาณนี้ฮะใช่ใช่ใช่
รับบทอากาศเออนี่ไงหลายคนก็บอกว่า
เป็น คือเป็นผีเป็นผี
เป็นผีเนาะหลายคนบอกว่า plot twist นะคะเออปื้มสะดวกร้องสดสักนิดไหม เอาที่น้องสะดวกนะ
ได้ได้ อะไรนะอะไรนะ
ได้เนาะได้เนาะเอาที่น้องสะดวก
แบ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชายยินดีด้วยนะเพลง
เอาครับ
คริสพิรวัตรหรือเปล่าเมื่อกี้
<laughs> ไปแล้ว
ตกใจ เอออ่ะปื้มสักท่อนหนึ่งมาสดๆแฟนๆรออยู่
อยากจะรู้ว่าเธอยังรักกันอยู่ไหมอยากจะถามเธอให้แน่ใจได้หรือเปล่าหากว่าเธอยังมีใจให้กันช่วยบอกรักอีกสักครั้งจะได้ไหม แค่อยากรู้เรื่องของเราในตอนนี้ว่าวันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกกันสักทีให้มั่นใจ ว่าเรายังรักกันอยู่ใช่ไหม โอ้โห ครับผม
<laughs> <laughs> รักรักอยู่รักอยู่แน่นอนนะคะอยากคุยกับปลื้มให้มากกว่านี้แต่มันหมดเวลาแล้วอ่ะปลื้มฝากเพลงนี้กับชาว
ครับ
EFM FANDOM หน่อยแล้วก็พูดอะไรถึงเหล่าพเนจรของปุริมหน่อยค่ะสั้น
ครับผมก็ ถึงเราพเนจรก่อนละกันก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนคอยให้การสนับสนุนปลื้มมาตลอดนะครับแล้วก็น่ารักกับปลื้มกันมากๆแล้วก็ขอบคุณ ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบเพลงที่เราตั้งใจทำแล้วก็ปล่อยมันออกมาเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ enjoy กับมันแหละเป็นของขวัญจากเราในที่เราพอจะทำได้ในสถานการณ์ช่วงนี้ที่ทุกคนอาจจะต้อง ท้อหรือกำลังกักตัวหรือแบบกำลัง เครียดหรือเบื่ออะไรก็ตามเราก็อยากให้เพลงของเราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแล้วกันนะครับให้ทุกคนแบบรู้สึกดีขึ้นหรือว่ารู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นเราก็ตั้งใจทำมันออกมาแล้วอยากให้ทุกคน ได้ฟังแล้วก็อินแล้วก็ชอบไปกับมันมีความสุขไปกับมันนะครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเหนื่อยแล้วก็ท้อแล้วก็ลำบากอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคน คือมันก็ต้องสู้แหละก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะครับถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากแต่ปลื้มจะพยายามเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยขอให้ทุกคนได้ผ่านช่วงเวลาที่แย่นี้ไปให้ได้ด้วยกันนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีมีสุขภาพที่แข็งแรงรักษาสุขภาพกันด้วยนะชาวพเนจรทุกคนนะครับรักทุกคนมากแล้วไว้มีโอกาสสถานการณ์ดีขึ้นเรามาเจอกันตอนนี้ก็ฟังยังรักกันอยู่ไหมนะครับวนๆไปก่อนนะครับมาขอเพลงกันได้เลยที่ EFM นะครับผมก็ แล้วก็เปิดได้ทาง JOOX แล้วก็ Spotify ด้วยนะครับผมทาง YouTube GMM Record นะครับผมก็ แล้วก็ยังมีเราจะไปอีก หลายที่เลยที่จะไปไลฟ์วันนี้ก็มาพูดคุยกันได้มา พูดคุยกันได้เจอกันได้นะครับผมผ่านทางไลฟ์ไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องเว้นระยะกันไปก่อนเนาะไว้เจอกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ
ๆครับปลื้มสุดท้ายแล้วเป็นธรรมเนียมของ EFM FANDOM ที่เนี่ยต้องขอหนึ่งท่าจากปลื้ม เป็นท่าอะไรก็ได้ ซึ่งแต่ว่าพี่ว่าแบบท่า mini heart หรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเอาไปแล้วปลื้มมีท่าอะไรนำเสนอไหมคะ
ถ้าอะไรนำเสนอ
เออให้แฟนๆแบบได้ cap กัน เรามีแบบ การ์ตูนอะไรที่เราชอบไหม
การ์ตูนอะไรที่เราชอบ
หรือท่าซูเปอร์ฮีโร่อะไรที่เราชอบไหม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหล่าพเนจร
เป็นกำลังใจให้คนในจอเราจะเอาท่าไหนอะเราจะ
<laughs> ปลื้มดูเครียดกว่าเขียนเพลงอีกอะ
ยากเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
พี่แอนคิดให้ละกันเอาเป็นท่านี้
โอเคได้
5 4 3 2
ต้องอย่างนี้เลยเหรอ เป็นภาพนิ่งเลยเหรอครับ
มันเป็นภาพเคลื่อนไหวลูกอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังยังรักกันอยู่ไหมทางวิทยุนะคะขอบคุณน้องปลื้มนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อไม่ แต่ตอนแคปนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
EFM FANDOM.